สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวว่าทางการของยูเครนได้โจมตีสนามบินที่ลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียอีกครั้งโดยสนามบินแห่งนี้ก็ได้ประจำการทั้งเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซู-34 และซู-25 ส่วนสถานการณ์การรบในพื้นที่ต่างๆของยูเครนจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าทางการของยูเครนได้ใช้โดรนโจมตีสนามบินทางการทหารของรัสเซียในแคว้นรอสตอฟซึ่งสนามบินดังกล่าวนั้นก็ได้ประจำการทั้งเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซู-34 และซู-25 ทั้งนี้จากรายงานเบื้องต้นยังคงไม่ทราบว่าเกิดความเสียหายอะไรกันบ้างเราได้เห็นแต่เพียงภาพว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นจากระยะไกล โดยบล็อกเกอร์ทางการทหารชาวยูเครนได้กล่าวว่าหากพวกเขามีขีปนาวุธที่สามารถยิงแบบแต่อากาศได้ ก็จะทำให้การโจมตีสนามบินแห่งนี้ก็น่าที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้นเพราะว่าพื้นที่เก็บเครื่องบินบางส่วนของกองทัพรัสเซียก็มีการสร้างสิ่งป้องกันให้กับเครื่องบินรบมากพอสมควรเช่นกัน เสียดายที่ว่าทางการสหรัฐนั้นอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธแบบ ATACMS ยิงโจมตีเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ติดกับดินแดนของแคว้นคาคีฟเท่านั้นไม่อย่างนั้นแล้วการโจมตีสนามบินของรัสเซียในครั้งนี้ก็น่าที่จะได้รับความเสียหายหนักมากกว่านี้ครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่กันต่อเลยนะครับทางนี้กองทัพยูเครนได้ระบุว่ากองกำลังของตนกำลังสู้รบอย่างดุเดือดใกล้กับเมืองชาชิบยาซึ่งเป็นเมืองทางยุทธศาสตร์ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของเมืองบักมุตและสถานการณ์ในตอนนี้ถือได้ว่าค่อนข้างตึงเครียดในจุดนี้ก็ได้มีการต่อสู้กันอย่างหนักครับโดยทางฝั่งของรัสเซียได้อ้างว่าพวกเขาสามารถรุกประชิดเมืองได้แล้วส่วนทางฝั่งของยูเครนได้มีการจัดทหารออกเป็นชุดเล็กๆโดยมากนั้นก็จะเป็นหน่วยรบพิเศษคอยทำการรักษาเมืองและต่อสู้กับกองทัพรัสเซียแบบลาดตระเวนรบซึ่งก็มีรถฮัมวี่ติดปืนกลเป็นยานพาหนะเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์การสู้รบกันในเมืองนี้จะมีพัฒนาการอย่างไรต่อไปครับส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของโดเนตและบริเวณพื้นที่ของอาฟดีอิฟกาพบว่าวันนี้กองทัพรัสเซียสามารถรุกคืบหน้าได้เล็กน้อยและทางการของยูเครนก็ได้ถอนกำลังออกจากบางพื้นที่ไปครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับกองทัพยูเครนแม้ว่าพวกเขาจะสามารถทำการรบได้ดีแต่ยูเครนเองก็มีปัญหาในด้านของกำลังพลที่ไม่เพียงพอ ยูเครนไม่สามารถเกณฑ์คนคราวละมากๆเข้ามาทำการรบได้แบบรัสเซียเพราะว่ามีประชากรน้อยกว่ามากอีกอย่างการจ้างนักรบต่างชาตินั้นก็ค่อนข้างที่จะทำได้อย่างจำกัดถ้านักรบเหล่านั้นไม่ได้มาทำการรบด้วยใจจริงๆแอดมินเชื่อว่าไม่มีนักรบที่ไหนที่อยากจะเข้ามาทำการรบในยูเครนหรอกครับซึ่งสนามรบแห่งนี้ค่อนข้างที่จะทำการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงและโอกาสที่จะรอดกลับไปก็ถือได้ว่ามีน้อยมากสิ่งนี้ถือว่าเห็นใจยูเครนมากครับอย่างไรก็ตามแอดมินก็มั่นใจว่าการรบกันนั้นก็มีทั้งการตั้งรับและการรุกเหมือนกับการต่อสู้กันที่คาคีฟซึ่งยูเครนก็สามารถที่จะหยุดการรุกของกองทัพรัสเซียลงได้มากแล้วและก็มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียกำลังทำการสับเปลี่ยนกำลังซึ่งคาดว่าน่าจะเสริมกำลังชุดใหม่เข้ามาในเร็วๆนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวใหญ่กันบ้างนะครับซึ่งเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นกองพลที่ 46 ของยูเครนก็สามารถขับไล่การโจมตีครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองมาลินกาได้ครับโดยทางการของรัสเซียนั้นได้ใช้รถรบฐานราบจำนวนมากเข้าตีแนวตั้งรับของยูเครนแต่ว่าก็ถูกชาวยูเครนนั้นสามารถผลักดันออกไปได้ซึ่งผลการรบนั้นก็ทำให้ทางการของยูเครนสามารถทำลายยานเกราะของกองทัพรัสเซียไปได้ถึงจำนวน 13 คันฐานราบของรัสเซียนั้นก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ 38 นายครับ ส่วนภาพที่มีความรุนแรงนั้นแอดมินต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับแอดมินจำเป็นต้องตัดออกไปแต่ทว่าการรบในครั้งนี้ก็ต้องชื่นชมทหารยูเครนจริงๆครับพวกเขานั้นสามารถทำการตั้งรับได้อย่างดีเยี่ยมทั้งนี้ก็น่าที่จะเกิดจากว่าพวกเขานั้นมีการเตรียมพร้อมมีการซักซ้อมและประสานงานการรบที่ดีนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของปูตินกันบ้างซึ่งเขานั้นก็ได้แง้มหนทางที่จะเจรจาสันติภาพกับทางการของยูเครนครับอย่างไรก็ตามแอดมินก็มองว่าความเคลื่อนไหวของปูตินในครั้งนี้มันกลับเป็นแบบตรงกันข้ามครับรัสเซียนั้นไม่เคยต้องการสันติภาพพวกเขานั้นต้องการแต่เพียงดินแดนของยูเครนเท่านั้น ซึ่งเมื่อวานนี้สำนักข่าวทาร์สของทางการรัสเซียก็ได้รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้เปิดเผยเงื่อนไขซึ่งจะปูทางให้รัสเซียเริ่มการเจรจาสันติภาพกับยูเครนทั้งนี้เงื่อนไขดังกล่าวได้รวมถึงการที่กองทัพยูเครนจะต้องถอนตัวออกจากแคว้นโดเนตลูฮัน เคอร์ซอน และซาปอริเซีย ซึ่งเป็นดินแดนของยูเครนที่รัสเซียเคยเข้ายึดครองในเดือนกันยายนของปีพ.ศ. 2565 ครับนอกจากนี้ประธานาธิบดีปูตินยังได้เรียกร้องให้ยูเครนยกเลิกความพยายามในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตซึ่งรัสเซียนั้นมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัสเซียครับ ถ้าหากว่ารัสเซียพูดมาทรงนี้มันก็คือไม่สมเหตุสมผลอย่างแรงนะครับ รัสเซียนั้นเพียงแต่ต้องการดินแดนของยูเครนเท่านั้น การเจรจาสันติภาพหรือว่าการพักรบต่างๆ เป็นแต่เพียงการยื้อเวลาให้กองทัพรัสเซียนั้นสามารถหาอาวุธหนักเข้ามาทดแทนอาวุธที่พวกเขาถูกทางการของยูเครนทำลายไปก็เพียงเท่านั้นเองครับถ้าหากว่ารัสเซียต้องการสันติภาพจริงๆทำไมรัสเซียไม่ถอนทหารออกจากประเทศยูเครนซึ่งรัสเซียนั้นก็เป็นผู้รุกรานยูเครนเองเสียด้วยซ้ำครับ ส่วนทางด้านสหรัฐมองว่าข้อเรียกร้องของปูตินนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันผิดหลักเกณฑ์ผิดกฎหมายระหว่างประเทศการที่อยู่ๆจะไปผนวกดินแดนของประเทศอื่นเอามาเป็นดินแดนของตนอันนี้มันก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วครับอีกอย่างการกระทำในลักษณะนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากการล่าอาณานิคมซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เลยครับอันนี้แอดมินมองว่าไม่สมเหตุสมผลอย่างแรงและทางการของยูเครนนั้นก็จะไม่มีวันยอมรัสเซียอย่างแน่นอนครับ ส่วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารก็มองว่าเป้าหมายใหม่ของกองทัพรัสเซียก็คือต้องการยึดแคว้นคาคีฟซูมีและจะทำการบุกกรุงเคียฟมาจากทางเบลารุสเพื่อบีบให้กองทัพยูเครนจำยอมต้องเจรจาในที่สุดครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปอีกต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ